Mari-P Channel
เขาเรียกผมว่าเสือตอนที่ 26 คว่ำหน้าไพ่ ด้านไทเกอร์ ลิซ่า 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 ผมเขย่าตัวเรียกเธอเบาๆ แต่ดูเหมือนว่าเธอจะหมดสติลงในอ้อมแขนของผมเรียบร้อยแล้ว ผมรีบเรียกไอ้หลังที่รออยู่หน้าห้องทันที ก่อนที่ผมจะวางลิซ่าลงบนเตียง แกลก เสียงเปิดประตูเข้ามาของเพื่อนทำเอาผมต้องรีบเรียกเพื่อนมาจัดการกับหญิงสาวที่นอนอยู่บนเตียง นี่มึงใส่ไปเยอะแค่ไหนเนี่ย ก็หมดหลอดที่มึงให้กูมานั่นแหละ ไอ้เวร 5 หยดก็หลับตายแล้ว นี่มึงใส่จนหมดหลอด อีก2 วันจะตื่นไหมเนี่ย เวลามันน้อยน่ะ จะให้กูทำยังไง กูก็บีบปื๊ดเดียวหมดนั่นแหละ ว่าแต่มึงอ่ะอุ้มไหวเปล่า หรือต้องให้กูอุ้ม เฮ้ย กูอุ้มเด้ <laughs> สายฝอแบบเนี้ยสเปคกูเลยล่ะ แล้วอุ้มร่างที่สลบสลายของลิซ่าออกทางหลังร้าน ก็จะตัดช่องทางการติดต่อ โดยผมขับรถของเธอไปจอดที่แถบชานเมือง แล้วให้ไอ้ลังขับรถที่ใช้ชื่อลูกจ้างในร้านเช่ามาได้หลายวันแล้วมารับผม แล้วขับออกจากกรุงเทพ เลือกจังหวัดที่ไม่ได้ไกลอย่างชลบุรี เราจะเอาร่างที่ไร้สติของผู้หญิงคนหนึ่งไปไหนมาไหนมันยากมาก มันเลยต้องจบที่โรงแรมม่านรูดที่ไม่ได้อยู่ในตัวเมือง เฮ้ยไอเสือกูถอดเอง ไอชิบหายกูไม่ได้ให้มึงฟันเขาจริงๆหรอกนะ เอ้ยกูรู้แล้วนะมึงกลับไปได้แล้วเดี๋ยวกูส่งรูปไปให้ กูนี่ไว้ใจมึงได้ปะเนี่ย จะทำอะไรเขารอเขาตื่นก่อนให้เขาสมยอม เดี๋ยวเขาตื่นมาเจอมึงก็จบเลยนะ ผมเข้าใจว่ามันชอบลิซ่านะ ผมต้องการแค่จะจัดฉากไม่ได้อยากให้เธอเสียหายจริงๆ ฝากเนื้อไว้กับเสือแบบนี้หวั่นใจไม่ดีเลย กูไปละ อย่าทำอะไรตอนเขาหลับนะมึงกูขอ ไปได้แล้วนะ เอ้าไล่กูอีก ไอ้นี่กูจะเชื่อใจมึงได้ไหมเนี่ย ผมเดินออกมาจากห้อง ปล่อยให้ไอ้หลังมาจัดการลิซ่าตามที่มันร้องขอ แล้วผมก็ขับรถคันที่เช่ามากลับ ที่ผมอยากจะกักเธอไว้แค่2 วัน ให้พ่อของเธอได้ร้อนรนสักหน่อย ในโรงแรมที่ไม่ได้มีการตรวจบัตร ไม่มีการยืนยันตัวตนแบบนี้ เป็นไปไม่ได้เลยว่าพ่อเธอจะตามเจอ ด้านหลัง ผมไม่ได้เลวพอนะที่จะทำอะไรคนที่หลับสักหน่อยอะหลังจากที่ส่งรูปให้เพื่อนสนิทของผมเสร็จ ผมก็ถอดซิมเก็บไว้และโยนโทรศัพท์ทิ้งนอกหน้าต่างทันที ผมจ้องมองเรือนร่างที่เปลือยเปล่าในอ้อมกอด จะบ้าตายหน้าที่ทิ่มอยู่ที่หน้าอกของผมมันทำให้ผมอยากจะทำอะไรอย่างอื่น นอกจากมองจริงๆ จมูกโด่งได้รูปขนตาที่หนาเป็นแพรชวนหลงไหลสุดๆไปเลย ผมเลยต้องเบี่ยงเบนความสนใจไปที่การหาอะไรดูแทน ผมเปิดทีวีในห้อง โดยที่แขนก็ยังโอบกอดหญิงสาวไว้ในอ้อมกอด มันจะไม่มีอะไรน่าดูเลยใช่ไหมอ่ะ มี10ห้องหนังโป๊ไปแล้ว4นอกจากหนังโป๊ที่เหลือก็ไม่มีช่องไหนที่ชัดอีกเลย ปวดหัวจัง อะไรตื่นแล้วเหรอ ผมมองหญิงสาวที่กำลังสำรวจร่างกายของตัวเอง แล้วดึงหน้าผมเข้าไปมองใกล้ๆ <laughs> อรุณสวัสดิ์จ้า ผมกอดเธอเอาไว้แน่นกันเธอหนี ที่นี่ไม่ใช่ห้องที่ฉันอยู่กับไทเกอร์นี่ ที่จริงมันก็ไม่ใช่ เพราะห้องนี้ลิสอยู่กับหลัง เธอทำหน้าเหมือนช็อก เหมือนสมองเธอยังประมวลผลไม่ทัน แกปั้มฉันเหรอ แล้วเธอก็ทุบอกผมอย่างแรงทั้งทุบทั้งดิ้น นี่แก เปิดซิงฉันเหรอ ไอ้เลว ไอ้ทุเรศ เธอทุบหนักขึ้นอีก อะไรซิงเหรอ ไม่เคยเหรอ ผมยกคิ้วสูงด้วยความสงสัย ของฉัน นอกจากนิ้วก็ไม่เคยมีอะไรเข้าไปเลยยะ ปล่อยนะไอ้สารเลว เธอทั้งดิ้นทั้งทุบไม่ยอมหยุดเลย งั้นก็แสดงว่าเธอไม่ได้แลดอย่างที่คนอื่นบอก เฮ้ย แบบนี้ปล่อยไปได้เหรอ ถ้าใช้นิ้วแสดงว่าเป็นคนเซ็กจัดใช้ได้นะ นี่ถ้ายังไม่เลิกทุบจะเอาอีกนะ เอาเด้ลองเด้ จะอะไรอีกอะ มันจะไปต่างอะไร ก็แกได้ฉันไปแล้วไง เฮ้ย ฉันเกลียดแกจะตาย ปล่อยนะ พยศแบบนี้ต้องปราบสักหน่อยแล้วมั้ง ผมลูบมือทั้งสองข้างของเธอขึ้นเหนือหัว ฉันเนี่ยอาจจะหล่อสู้ไอ้เสือไม่ได้ แต่รับรองฉันแซ่บกว่าเยอะ ผมประกบริมฝีปากจูบปากอวบอิ่มของสาวตรงหน้า ขอโทษนะเพื่อน มึงบอกว่าห้ามทำตอนหลับอะแต่ไม่ได้บอกว่าห้ามกูทำตอนตื่นนี่ เฮ้ย ไอ้หลัง ปล่อยนะ ต้องเรียกว่าผัวสิถึงจะถูกนะ ผมยังคงประกบปากจูบเธออีกครั้ง ก่อนจะเอื้อมมือไปสัมผัสกับอะไร ที่มีขนสีน้ำตาลปกคลุมกำลังพองาม ไม่ต้องรีบร้อนไปจ้า ยังไงวันนี้ลิสก็ต้องอยู่กับหลังทั้งคืนนั่นแหละ วันถัดมาด้านไทเกอร์ ผมไม่อยากใช้วิธีนี้เท่าไหร่หรอก มันดูไม่ใช่ลูกผู้ชายเลย แต่ผมก็อยากได้หลักประกันว่าเรื่องนี้มันจะจบ ผมแค่อยากได้สิ่งที่จะต่อรองกับพ่อของเธอในตอนที่พ่อเธอไม่ยอมจบ เก็บเอาไว้เป็นไพ่ตาย ในตอนที่พ่อของเธอจะไม่ยอมแพ้ ให้มันเป็นแผนสุดท้าย ครืด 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 เบอร์แปลกๆโทรเข้ามาหาผม ใครวะ หรือจะเป็นไอ้หลัง สายสนทนา ครับ กูเองนะ ว่าไง เป็นไงบ้าง มึงช่วยลบรูปนั้นได้ปะวะ กูว่าเกมของมึงกูไม่สนุกแล้วอ่ะ กูขอเก็บเอาไว้ก่อนได้มะ จะไม่เอาออกมาใช้ก็ได้ อย่างน้อยก็เก็บเอาไว้เป็นหลักประกัน แต่ผมยังพูดไม่ทันจบ ไอ้หลังก็สวนขึ้นมาทันที กูยังอยู่ข้างมึงนะ แต่เขาเป็นเมียกูน่ะ กูเป็นผู้ชายคนแรกของเขา กูขอนะมึง หาวิธีใหม่ได้ไหม ตอนมึงได้เจ้าขา มึงก็ต้องเข้าใจดิวะ ความรู้สึกที่ต้องรับผิดชอบเขาอะ ผมจะทำยังไงดี ไพ่ตายกับเพื่อน ถ้าผมยอมก็เท่ากับว่าผมปล่อยทางเลือกที่จะชนะ แต่ก็นะ มันก็ต้องรับผิดชอบนี่ ให้ตายเถอะ เอาจนได้นะมึง ทั้งที่รับปากกูแล้วแท้ๆกูจะลบให้ เห็นว่ามึงขอนะเนี่ย แล้วก็ดูแลดีๆอ่ะ ขอบใจมากนะเพื่อนรัก ขอบคุณนะที่เข้าใจ จบการสนทนา <laughs> แบบนี้อาจจะดีแล้วก็ได้ คนแรกอย่างนั้นเหรอ ดีนะที่วันนั้นผมไม่ได้พลาดไปจิ้มเธอเข้า ไม่งั้นเรื่องของผมก็คงจะอีลุงตุงนางไปอีกแน่ แต่ที่จริงแล้วเรื่องมันเป็นแบบนี้มันก็อาจจะดีกว่า ถ้าหลังนั้นยอมทำให้ลิซ่าเป็นพวกของเราได้ โปรดติดตามตอนต่อไป เนื้อหาตอนนี้มี NC นะคะ สามารถรับฟังได้ในระบบสมาชิก ขอโทษนะคะที่เมื่อวานไม่ได้ลง1วันเนื่องจากป่วยค่ะ ขอบคุณที่ยังรอกันนะคะ แอดไม่อยากให้คนมองพระเอกเรื่องนี้ไม่ดีเลย อยากมีพระเอกแบดแบดบ้างนะคะ คุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงกับตอนนี้บ้างคะ ลองเม้นคุยกับแอดหน่อยนะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ